สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ พาเบิ่งบักมี่ หายไปแล้วหน่วยหนึ่ง <laughs> นะครับ ปีนี้ งาม เป็นบักมี่ที่สวยเลยนะครับ เสียดายแต่ว่ามันล่ม แต่พูดถึง ช่วงล่มเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับหน้าฝนเนี่ยล่มแห้งมันล่มคันบ่ล่มอาจสิบ่งามปานนี้นะครับ ตอนนี้ แม่ไปฝนกำลัง ผ่านะครับ แบ่ง
ปันพูด
ปันพูดนะครับ ก็คือ เฮาก็สิแบ่ง เป็นสี่
ตอนแรกว่าสิแบ่งสี่
ใหญ่แม่นบ่
ดีกว่ามันได้อยู่ตัวนี้ ตัวนี้มันได้สามตอนอยู่
เดี๋ยวแบ่งให้พี่น้องในบ้านนะครับผม ญาติพี่น้อง
อยากให้เพิ่นได้กินนำนะก็เลยแบ่งเป็นห้า
แบ่งนำกัน
เพราะว่าอันนี้ก็ได้อยู่
เดี๋ยวเอาไปแบ่ง ชาวบ้านนะครับผม เอาไปแบ่งชาวบ้าน
ได้อยู่ได้ซ้ำนี่เนาะเห็นบ่ ก็โอเคอยู่
บ่ปาดตรงกลางออกเบิ่งปาดอันนั้นมันออกเบิ่งย่านบ่มี อันนี้แม่น
นี่บัวมีอยู่นี่เด้ เห็นบ่แม่เบิ่งติ
นี่ เขาจะว่า เอาไปแล้วโอ้ยมาหยังซ้ำนี่นะ
นี่พวก ได้ซิมกันทั่วถึง
แต่ก็คนละนิดละหน่อยไปพี่น้องครับนะครับ ขี้เอาว่ามันนี่
งามอยู่
คลี่เอา
สีแนวได้เนาะ
เออ ให้มันแตกออกป๊อก
ก็บ่อยากจับเป็นหลายอย่างมันเนาะ
เอาพอได้อยู่ดอก เออ ไม่เป็นไรคนละโพด นะ
กินหลายก็บ่ดีดอกยังท้อง
<laughs> กำลังผ่านะครับ แบ่ง น่าสิได้อยู่ประมาณสี่เฮือนนะครับ สี่เฮือน
ของน้ำหนึ่ง
คนละหน่อย
พอดี
นะครับ เจ้าของก็เอาไว้กินหน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง
แต่ก็ยังอยู่ครับ ยังอยู่สามสี่หน่วยนะครับ ก็คือ คันสุกก็สิประมาณนี้แหละครับ เพราะว่า กินเจ้าของบ่เบิดดอก เนาะ อยู่กันสามคน เออ อยู่กันสามคนบัดเนี่ย ไปฝนบ่กินดอก เออ สิแม่นแต่ผมนั่นละกิน แม่ไปฝนก็สิบ่ค่อยกินปานใด เออ หน่วยต้อง
สองตอน
แต่ว่าหน่วยบักใหญ่ ก็เลยนั่นล่ะ แบ่ง คนในบ้านไปนะ แบ่งปัน แบ่งปันนะครับผม
อันนี้บ่ตัดให้ได้มันใหญ่
เออ ระวังมือ มึงหน่วยใหญ่เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง
เนี่ย หน่วยใหญ่กว่าหมู่
หน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ เนี่ย หน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ งามกว่าหมู่นี่ เนี่ย โอ้ไกลละ ยังอยู่4หน่วยเด้อพี่น้องครับ4หน่วยที่มันงามนะเนี่ย4หน่วยที่มันงาม3หน่วย เนี่ยมันบ่สมบูรณ์ เพราะว่ามันล่มน้ำหลับอันเนี่ยมันก็ ว่างแบบ เหมือนกับติดพืชนะมันก็เลย กลายเป็นบ่งามเนาะยายเนาะ ต้นก็บ่สูงเอาง่ายเลยบัดนี้ เนี่ย อันนี้เป็นปีที่2หมายถึงว่าได้กินหน่วยนะ ปีแรกนั่นประมาณ 2-3 หน่วยแต่ว่าบ่ได้กินนะครับมันบ่สมบูรณ์ ตอนนั้นบ่ทันล่ม ห่วย อีเหมียว ตอนนั้นบ่ทันล่ม ปลูกกับปลูกพร้อมกันกับม่วงนี่ล่ะ ประมาณจักปีว่า5 ปีเนาะ ไปฝนกับปลูกได้ตัวเนี่ย ไปฝนกับปลูกนับรวมรถ พุ่นเธอไปบ่มาดู มาเบิ่งบักมี่มาเบิ่งบักมี่บ่ เบิ่งบักมี่ไหม
มาเบิ่งบักทุเรียนเจ้านี่
<laughs>
เขาเอิ้นบักหมี่แล้วเขาเอิ้นบักทุเรียน
บักทุเรียนใหญ่
เอิ้นบักทุเรียนเขาว่า
เออ
ไฟตด
แม่จ้าไฟตด
โอ้ยไผตดดอก มีแต่บักมี่ โอ้ย
ป้าไฟตด
โอ้ยอันนี้ก็ได้
ระวังระวังไง
สิตดนั่นสิ
นี่นะครับ เดี๋ยวรอรุ่น3หน่วย4หน่วยอยู่นั่นนะพี่น้องครับ การมันสูงมาแล้วก็คือเก่าล่ะครับนะครับ แบ่งคือเก่านะครับผม